สวัสดีค่ะนักเรียนม .ห้า ทุกคน วันนี้พบกับครูอ้อม ในรายวิชาการพัฒนาทักษะในการเขียนภาษาไทยเพิ่มเติมม .ห้า ค่ะ ในวันนี้ครูอ้อมจะมาสรุปการเขียนเพื่อผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จะมีสาระสำคัญอย่างไรบ้างนั้น ไปสรุปกันเลยค่ะ นับว่าการเขียนเป็นเครื่องมือ หรือกลไกสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์สื่อสารกันได้สำเร็จตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ ซึ่งการเขียนสามารถทำได้หลายวิธี โดยใช้รูปแบบของสื่อเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ปัจจุบันสื่อต่างๆ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้มนุษย์มีทางเลือกสำหรับการสื่อสารในชีวิตประจำวันมากขึ้น โดยเฉพาะการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สำหรับสื่ออิเล็กทรอนิกส์สามารถแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ ลักษณะที่เป็นสื่อหรือวัสดุ ซึ่งลักษณะนี้จะเรียกว่า สื่ออิเล็กทรอนิกส์ Electronic Media จะหมายถึงวัสดุหรือสื่อที่บรรจุเนื้อหาแบบฝึกหัดและกิจกรรมสำหรับการเรียนการสอนในเนื้อหา และเป็นสื่อที่เกิดจากวิวัฒนาการของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบการสื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งมีลักษณะเป็นสื่อผสม หรือสื่อมัลติมีเดีย หลากหลายรูปแบบตามที่ผู้ผลิตได้สร้างสรรค์และบันทึกไว้ เช่น ข้อความ ภาพนิ่ง กราฟิก แผนภูมิ วิดีทัศน์ เป็นต้นค่ะ โดยผู้ใช้สามารถสื่อสารโต้ตอบกับสื่อบางประเภทได้ ซึ่งสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนในปัจจุบัน ได้แก่ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือเรียกย่อว่า ซี เอ แอล นอกจากนั้น การเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือ E-Learning นั้น ก็ยังช่วยให้นักเรียนสามารถค้นคว้าความรู้ด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา เป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอีกด้วยค่ะ ในลักษณะที่สอง เป็นลักษณะที่เป็นช่องทางสำหรับการสื่อสารของมนุษย์ค่ะ ซึ่งสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในความหมายนี้จะหมายถึงช่องทางสำหรับการสื่อสารของมนุษย์ หรืออาจเรียกว่า สื่อสังคมออนไลน์ นับว่าเป็นสื่อดิจิทัลที่เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติการทางสังคม เพื่อใช้สื่อสารระหว่างกันในเครือข่ายทางสังคม ผ่านทางเว็บไซต์ และโปรแกรมประยุกต์บนสื่อต่างๆ ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยเน้นให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ ผลิตเนื้อหาขึ้นเอง ในรูปแบบของข้อมูล ภาพ และเสียง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นกระบวนการสร้างสรรค์ที่ต้องใช้ภาษาเขียน เพื่อการสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของประเภทสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งมีอยู่หลายชนิด เช่น โซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้แก่ Facebook ไลน์ เป็นต้น นับว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์ในด้านต่างๆ ค่ะ จนปัจจุบันเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต ด้วยเหตุที่เป็นสื่อซึ่งได้เปรียบในเรื่องความเร็ว ความจุของข้อมูล ความสะดวก ต้นทุน ค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าสื่อหลายๆประเภท รวมถึงความหลากหลายของรูปแบบและข้อมูล ทำให้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีบทบาทที่สำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์ในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่ง การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล การสื่อสารระหว่างบุคคล เป็นการสื่อสารที่มนุษย์ใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวัน เพราะเป็นการสื่อสารในลักษณะเผชิญหน้าผู้ส่งสาร คือบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป แต่ยังคงมีจำนวนไม่มาก ซึ่งขณะที่สื่อสารกันต่างมีบทบาทเป็นทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสาร เช่น การสื่อสารระหว่างบุคคลที่คุ้นเคย การสนทนา การเขียนจดหมายถึงเพื่อน การโทรศัพท์ รวมไปถึงการคุยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การสื่อสารระหว่างบุคคลมีความสำคัญในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์ ทำให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน แลกเปลี่ยนข้อมูล ร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหา เป็นต้นค่ะ ซึ่งการส่งสารในลักษณะนี้ ผู้ส่งสารและผู้รับสารอาจจะมีความคุ้นเคย ใกล้ชิดสนิทสนม หรืออาจจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ต้องมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน พื้นที่เดียวกัน การสื่อสารนี้ไม่มีการกำหนดเรื่องราว และอาจไม่มีการเตรียมการ ไม่เคร่งครัดเรื่องหลักภาษาในขณะที่สื่อสาร จึงเป็นสิ่งที่ช่วยจรรโลงสังคมมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันด้วยมิตรภาพค่ะ นอกจากนั้นจะเห็นได้ว่าการสื่อสารระหว่างบุคคลมีความสำคัญและมีประโยชน์หลายประการ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบ หรือรู้สึกดีต่อการสื่อสารในลักษณะเผชิญหน้า โดยเฉพาะคนที่ชอบเก็บตัวและขาดทักษะในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ เมื่อจำเป็นต้องติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น สื่ออิเล็กทรอนิกส์จึงจำเป็นและเป็นทางเลือกอันดับต้นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า และความรู้สึกกลัว การถูกจับผิด การคุกคาม ทำให้ประหม่า และวิตกกังวล และเมื่อได้สื่อสารด้วยการเขียนข้อความ การพูดคุย การถามตอบ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และผ่านอินเทอร์เน็ต ในเครือข่ายทางสังคม สื่ออิเล็กทรอนิกส์จึงมีบทบาทสำคัญต่อการสื่อสารระหว่างบุคคล คือสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ลดการเผชิญหน้า และพัฒนาบุคลิกภาพในการสื่อสาร และระมัดระวังการใช้ถ้อยคำ โดยเฉพาะในยุคการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ นอกจากนั้นอาจกล่าวได้ว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ช่วยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม เครือข่ายที่เชื่อมโยงกัน ทำหน้าที่ เป็นสื่อที่ติดต่อผู้คน ชุมชน สังคม และวัฒนธรรมทุกมุมโลกค่ะ แม้ว่าจะอยู่ต่างสถานที่กัน แต่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ช่วยให้คนในแต่วัฒนธรรม มีโอกาสได้ติดต่อสัมพันธ์กัน และทำให้เกิดการปรับความคิด ปรับมุมมอง และปรับพฤติกรรมในการสื่อสารให้เหมาะสมกับการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมค่ะ ดังนั้นจึงมีการสื่อสารด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประเภทข่าว และข้อมูลเชิงวิชาการความรู้ทั่วไปในด้านอื่นๆ รวมถึงการประชาสัมพันธ์เป็นต้นค่ะ ซึ่งในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับสารนั้น ก็เป็นข้อมูลที่มีการเผยแพร่กันในปัจจุบันที่เห็นได้แตกต่างมากมายเลยทีเดียวล่ะค่ะ สำหรับการใช้ภาษา ในการเขียนเพื่อผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบต่างๆนั้น นอกจากผู้เขียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องการใช้คำให้ตรงความหมายแล้ว ยังมีประเด็นที่ต้องคำนึงถึงสำหรับการใช้ภาษาที่ดี ได้แก่ หนึ่ง ใช้คำให้เหมาะกับความนิยม นับว่าภาษานั้นมีการเปลี่ยนแปลง มีการสร้างใหม่อยู่ตลอดเวลา การใช้คำให้เหมาะสมกับสมัยนิยม จึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ควรคำนึงถึง โดยเฉพาะหากผู้เขียนปรารถนาให้ข้อความของตนเองสามารถสื่อความได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ควรเลือกใช้ภาษาเขียนที่สื่อความได้อย่างชัดเจน มีความหมายที่เป็นที่ยอมรับกันในวงสังคมค่ะ สอง กาลเทศะ หรือการใช้ภาษาเขียนให้เหมาะสมกับระดับของผู้รับสาร จึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าในการสื่อสารนั้น เราต่างอยู่ในฐานะทางสังคมที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้เขียนควรศึกษาก่อนลงมือเขียนว่าควรใช้คำอย่างไรจึงจะเหมาะสม หากเป็นการเขียนที่ไม่เจาะจงผู้รับ การใช้ภาษาที่ดี ผู้เขียนควรคำนึงไว้เสมอว่ากำลังสื่อสารอยู่กับผู้ที่อยู่ในฐานะที่เหนือกว่า ซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความสุภาพในการเขียนอีกด้วยค่ะ สาม ความสุภาพ ผู้เขียนควรหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายแฝงหรือมีนัยยะทำให้ตีความได้ในแง่ลบ คำที่ผู้อ่านรู้สึกถูกดูหมิ่นหรือไม่พอใจ ผู้เขียนที่ดีย่อมใช้ภาษาที่ให้เกียรติทั้งต่อผู้รับ ผู้ที่เอ่ยนาม หรือพาดพิงถึง รวมไปถึงหน่วยงาน สถาบัน สถานที่ที่กล่าวอ้าง หรือเกี่ยวข้องกับการเขียนนั้นๆด้วยค่ะ และสุดท้าย ข้อสี่ การสื่อความตรงไปตรงมา แม้ว่าการเขียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นการเขียนที่พยายามใช้ภาษาให้เหมือนการพูดมากที่สุด อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ควรใช้ภาษาพูดในการเขียนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อต้องการสื่อสารกับบุคคลทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจง ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้อ่านเป็นใคร จึงควรยึดหลักภาษาเขียนที่อ่านเข้าใจง่าย คำที่เป็นภาษาพูด ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเขียนปะปน และอาจหลงเข้าใจผิดว่าเป็นภาษาเขียนก็ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่สรุปหลักการเขียนเพื่อผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันไปแล้วนะคะ ครูอ้อมหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปปรับใช้ในการพัฒนาทักษะในการเขียนในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ